นุกิจนะครับ ท่านเจ้าคณะตำบลดงน้อย ท่านเมตตานะ บอกบุญญาติโยมญาติโยมก็พร้อมใจกันถวาย เป็นทุนการศึกษาหลังจากถวายทุนการศึกษาเสร็จแล้วจะมีการมอบรางวัลอันดับ1 2 3นะ องค์ละ2 ซองใช่ไหมโยมเราใช่ไหมครับอาจารย์ มาจากอย่างนั้นนะซองละ500ว่าอย่างนั้น สามเณรก็ปีหนึ่งก็ไม่มีกิจนิมนต์นะ สามเณรวัดโสธรไม่มีกิจนิมนต์ เพราะว่าสามเณรเกือบ300รูปความจริง300แหละเพราะว่ามีนิสิต มหาลัยด้วย แต่สามเณรที่เรียนสามัญก็จะเป็น270รูปที่สมัครเข้าแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ250อายมลุกมารับเลย ลุกมารับเลย อาตมาไม่มีรายชื่อนะแต่ที่ออกมานั้นถือว่าเป็นเจ้าภาพทั้งหมดเลย ถวายสามเณรถ้าถวาย2 ซองแล้วหยุดนะ ไม่ใช่2 ซองแล้วก็บอกว่าได้แล้วโยมจะได้รูปอื่นต่อนะครับ รูปละ2 ซอง อายมที่ ถวายรูปมาเลย2 ซองนะ ถวายไปทีเดียว2 ซองเลยก็จะ จบไปองค์เดียวเลยก็ไม่มีปัญหาถือว่าเป็นการถวายร่วมกัน หรือท่านใดที่ ไม่ได้ทำบุญมาก็ ท่านอาจารย์ก็ให้ท่านมอบเลย เอาทีละวงนะวงนั้นเสร็จก่อน หนึ่งรูปถวาย2 ซอง หนึ่งรูปถวาย2 ซอง เพราะว่าซองละ500เจตนาของอาจารย์พระครูจะถวายรูปละ 1,000 เพิ่นว่าโยมทำบุญมาเยอะ ก็เลย ถวายรูปละ2 ซอง เอาวงนู้นก่อนนะถ้าครบวงนู้นแล้วก็มา วงต่อไป รูปหนึ่งถวาย2 ซองไม่เป็นไรโยมถวายไปเถอะเดี๋ยวสามเณรได้ไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์เก่งท่านจะเดินดูอีกที วงสุดท้ายและวงไหนก็ เอาตามสะดวก
โยมตรงนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรโยมมานี่มา
รูปละ2 ซองเลยโยมถวายเลย ท่านพระอาจารย์ติ๋งเนี่ยท่านทราบถึงความลำบากของความเป็นสามเณรนะ กิจนิมนต์ก็ไม่มี เรียนบาลีก็เหนื่อยเรียนสามัญก็หนัก เรียนนักธรรมก็ ลำบาก อยากให้โยมได้บุญกับสามเณรด้วย อย่าดูถูกว่าเป็นสามเณรนะ สามเณรเป็นอริยบุคคลก็มีนะ และสามเณรที่เรียนบาลีนี่ไม่ใช่ธรรมดานะโยม เป็นยอดเณรเชียว เณรทั่วประเทศที่เรียนอยู่ มี50,000 กว่ารูป แต่ว่าที่เรียนบาลีน่ะ ไม่ถึงนะ 50,000 กว่ารูปในเรียนวิชาสามัญ แต่ที่จะเรียนบาลีด้วยอย่างวัดโสธรเนี่ยน้อย เอารับแล้ววางไว้บนโต๊ะนะครับสามเณรถ้าเกินก็บอกโยมว่าเกินแล้วโยม อาตมารับแค่2 ซอง เดี๋ยวมันจะคนอื่นจะขาด รูปไหนไม่ได้มีไหมครับ สามเณรที่เป็นพี่เลี้ยงเป็นอาจารย์ก็มีนะ2 รูปก็ถวายพิเศษต่างหากใช่ไหมอาจารย์ปิยบุตร ก็ถวายเยอะกว่าต่างหากนะสามเณร2 รูปนั้นเป็นปริญญา6 ประโยคนะโยมนะ โยมจะถวายพิเศษก็ไปติดต่อท่านเอง สามเณรโยธินกับสามเณรสถิต ปริญญาธรรม6 ประโยคไปสอบ7 ประโยคที่กรุงเทพ ถ้าเลยประโยค5ขึ้นไปไปสอบที่กรุงเทพนะ บ้านเราไม่มีให้สอบ